ถ้าอู้เถิงก๋วยเตี๋ยวเรือเปิ้นมีจัดหลายร้านเนาะ แต่บอกเลยว่าร้านนี้มีทีเด็ดมากกว่านั้น กินดีอยู่เหนือปามาร้านณาราก๋วยเตี๋ยวเรือ บรรยากาศโล่งโปร่งสบาย บ่อึดอัด นั่งกิ๋นไปลมพัดเย็นๆ ไป สบายใจ๋สุดๆ เลยเจ้า แล้วคือตี้นี่ของกิ๋นเปิ้นนักขนาดเลยเน่อ นอกจากก๋วยเตี๋ยวเรือแล้ว เปิ้นยังมีข้าวซอยตี้หอมเครื่องแก๋งสุดๆ เลย ขนมจีนน้ำเงี้ยวกระดูกเน้นๆ แล้วตี้ต้องลองก็คือก๋วยเตี๋ยวเรือกะทิสด ปกติแล้วก๋วยเตี๋ยวเรือเปิ้นจะใส่น้ำกะทิกับเลือดลงไปต้มเลยแม่นก่อ แต่ร้านนี้เปิ้นกึ๊ดใหม่ เปิ้นเทกะทิลงไปทีหลัง ทำหื้อมันเข้มข้น หอมมันสุดๆ เลย กิ๋นกำแรกเข้าไปคือแบบ อื้อหือ ยังบ่เกยเจอแบบนี้มาก่อนเลยอะ แต่สายข้าวเปิ้นก็มีนะ ข้าวมันไก่ต้มสูตรพิเศษของตางร้าน ข้าวหอม ไก่นุ่ม น้ำจิ้มคือดี บอกเลยว่าผ่านก๋านทดลองมาแล้วหลายขั้นตอน แล้วต๋อนนี้เปิ้นก็มีโปรตวยนะ ก๋วยเตี๋ยวสี่จาน แถมหนึ่งจานน้อย หรือจะจัดเซตข้าวมันไก่บวกน้ำอัดลมก็ได้เน่อ ลดราคาตวยนะ
อยู่ใกล้แยกรวมโชค ยูเทิร์นแล้วก็ถึงร้านเลย
เปิดตั้งแต่ 8 โมงเกิ่งถึง 4 โมงแลง หยุดกู้วันปุ๊ด ใผอยากลองของอร่อยมาพิสูจน์กั๋นได้เลย บอกเลยว่ารสชาติตี้นี่คือที่สุดขนาด ถ้ายังบ่เกยลองต้องมาลองแล้ว
จะใดก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามช่องกินดีอยู่เหนือตวยเน่อเจ้า ขอบคุณเจ้า